เครื่องพ่นสี Airless Spray Selleys S ยี่สิบเอ็ด เครื่องพ่นระบบไร้อากาศขนาดกลาง Airless Spray Selleys S ยี่สิบเอ็ด มีประสิทธิภาพและใช้งานง่าย เหมาะสำหรับงานเคลือบสีแลคเกอร์ สีน้ำ และสีน้ำมัน สำหรับงานภายในและภายนอก ขนาดกระทัดรัด ง่ายต่อการขนย้ายและจัดเก็บ ขั้นตอนการเตรียมเครื่อง Selleys S ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้พร้อมใช้งาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อสายพ่นและปืนเข้ากับตัวเครื่อง และขันให้แน่นป้องกันการรั่วซึม ขั้นตอนที่สอง หยดน้ำมันหล่อลื่นที่ก้านลูกสูบ ห้าถึงหก หยดก่อนใช้งานทุกครั้ง ตรวจสอบปุ่มเปิดปิดของเครื่องพ่นให้อยู่ในตำแหน่งปิดก่อนเริ่มการใช้งานเสมอ ขั้นตอนการใช้งานเครื่องพ่นสี Airless Spray Selleys S ยี่สิบเอ็ด ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งชี้ลงพื้นเพื่อให้น้ำออกทางสายน้ำทิ้ง นำปลายท่อสำหรับดูดสีของเครื่องพ่นใส่ในน้ำสะอาด นำปลายสายน้ำทิ้งใส่ในถังเปล่า ตรวจสอบปุ่มปรับแรงดันของเครื่องให้ลูกศรอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด เปิดเครื่องโดยกดปุ่มเปิดปิดของเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งเปิด ค่อยๆหมุนปุ่มปรับแรงดันไปทางขวา เพื่อปรับแรงดันทีละเล็กน้อย โดยสังเกตได้จากน้ำที่ออกมาจากสายน้ำทิ้ง เดินเครื่องเพื่อทำความสะอาดก่อนการใช้งานประมาณ ยี่สิบ วินาที จากนั้นปรับแรงดันต่ำสุด เพื่อหยุดการล้างเครื่องก่อนการใช้งาน ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งขนานกับพื้น เพื่อให้น้ำออกทางปืนพ่น หันหัวปืนพ่นลงถังเปล่า ปลดล็อกไกปืน และกดไกปืนค้างเอาไว้ ค่อยๆหมุนปรับแรงดันไปทางด้านขวา เพื่อปรับแรงดันทีละเล็กน้อย โดยสังเกตได้จากน้ำที่ออกมาจากปืนพ่น เดินเครื่องต่อประมาณ ยี่สิบ วินาที เพื่อล้างสายและหัวปืนพ่น จากนั้นปรับแรงดันต่ำสุดเพื่อหยุดการล้างหัวปืนพ่นก่อนการใช้งาน นำปลายท่อสำหรับดูดสีของเครื่องพ่นใส่ในสีหรือวัสดุที่ต้องการพ่น ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งชี้ลงพื้น เพื่อให้สีออกทางสายน้ำทิ้ง ปรับแรงดันเพิ่มขึ้นทีละเล็กน้อย จนสีไหลออกมาทางสายน้ำทิ้ง ปรับแรงดันต่ำสุดเพื่อหยุดการส่งสีไปยังสายน้ำทิ้ง ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งขนานกับพื้น เพื่อเปลี่ยนทิศทางของสีให้ออกทางปืนพ่น ปรับแรงดันเพิ่มขึ้นทีละเล็กน้อย จนสีไหลออกมาทางปืนพ่น ไม่มีฟองอากาศปน หรือสีออกมาเป็นเส้นตรง ไม่มีติดขัด จึงหมุนปรับแรงดันต่ำสุดเพื่อเตรียมขั้นตอนการพ่นสีต่อไป ล็อกไกปืนเพื่อเตรียมประกอบ tip gasket และ tip guard ขันล็อกหัวพ่นให้แน่น เลือกใช้หัวทิปให้เหมาะสมกับประเภทของวัสดุที่ต้องการพ่น โดย เอส ยี่สิบเอ็ด ใช้หัวทิปสูงสุดได้ที่ขนาด ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นิ้ว ขั้นตอนและเทคนิคการพ่นสีด้วยเครื่องพ่นสี Airless Spray Selleys S ยี่สิบเอ็ด ปรับแรงดันทีละเล็กน้อย เพื่อทดลองแรงดันที่เหมาะสมสำหรับการพ่นสีให้ได้ฟิล์มสีที่ต้องการ ไม่แนะนำให้ปรับแรงดันจนสุด เพราะจะทำให้สีฟุ้งหรือเยิ้มจนเกินไป แรงดันที่เหมาะสมสำหรับการพ่นจะต้องไม่มีเส้นขอบข้าง หากยังมีเส้นขอบข้าง ให้ค่อยๆหมุนเพิ่มแรงดันจนเส้นขอบข้างหายไป เมื่อได้แรงดันที่เหมาะสมแล้ว แนะนำให้ถือปืนให้มีระยะห่างที่เหมาะสมสำหรับการพ่น ระยะห่างที่เหมาะสมสำหรับการพ่น ขณะพ่นควรถือปืนพ่นขนานกับผนังระยะ สิบสอง นิ้วหรือ หนึ่ง ไม้บรรทัด เพื่อให้ได้ฟิล์มสีที่สม่ำเสมอ ในบางกรณีระยะปืนกับผนังอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความหนืดของสีหรือวัสดุที่พ่น ให้สังเกตลักษณะของฟิล์มสี หากระยะใกล้เกินไป ฟิล์มสีจะไหลเยิ้มหากระยะห่างเกินไป ฟิล์มสีจะบาง ขณะพ่นควรพ่นให้ลายซ้อนทับกันประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ฟิล์มสีไร้รอยต่อ ขณะพ่นควรพ่นให้ครอบคลุมทั้งแนวตั้งและแนวนอน กรณีพ่นมุมผนังหรือมุมห้อง ควรพ่นตามแนวของมุมผนังหรือมุมห้อง เพื่อให้สีแทรกซึมเข้ามุมได้ดียิ่งขึ้น หรือต่อหัวพ่นยาวเพื่อช่วยพ่นในพื้นที่สูง หากระหว่างการใช้งานเกิดการอุดตัน ให้หมุนหัวทิปกลับอีกด้าน แล้วทดลองฉีดทิ้ง หากต้องการพักการทำงานชั่วคราว ขั้นตอนที่หนึ่ง ปรับแรงดันให้อยู่ในตำแหน่งต่ำสุด ขั้นตอนที่สอง ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งชี้ลงพื้น ขั้นตอนที่สาม ปิดเครื่องโดยกดปุ่มเปิดปิดของเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งปิด ขั้นตอนที่สี่ ล็อกไกปืนและแช่ปืนลงในน้ำสะอาดเพื่อไม่ให้สีที่ปืนแห้งขั้นตอนที่ห้า นำพลาสติกมาคลุมถังสีเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกและสีแห้ง ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องพ่นสี Airless Spray Selleys S ยี่สิบเอ็ด เมื่อเสร็จสิ้นการทำงาน ปรับและตรวจสอบปุ่มแรงดันให้อยู่ในตำแหน่งต่ำสุดเมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อย ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งชี้ลงพื้นเพื่อให้ทิศทางของน้ำออกทางสายน้ำทิ้ง นำปลายท่อดูดสีของเครื่องพ่นใส่ในถังน้ำเปล่า และนำสายน้ำทิ้งลงในถังเปล่า ปรับแรงดันเพื่อให้น้ำสะอาดเข้าสู่เครื่อง และปล่อยทิ้งไว้จนน้ำที่ไหลออกมาจากสายน้ำทิ้งเป็นน้ำสะอาด จากนั้นปรับแรงดันกลับไปอยู่ในตำแหน่งต่ำสุด ปรับวาล์วให้อยู่ในตำแหน่งขนานกับพื้นเพื่อให้ทิศทางของน้ำออกทางปืนพ่น หันหัวปืนพ่นลงถังเปล่า กดไกปืนค้างเอาไว้ ค่อยๆปรับแรงดันให้น้ำออกมาจากปืน รอจนน้ำที่ออกมาจากปืนสะอาด จากนั้นปรับแรงดันกลับมาต่ำสุด ขั้นตอนที่สามปิดเครื่องโดยกดปุ่มเปิดปิดของเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งปิด ถอดไส้กรองของเครื่องและปืนพ่นออกมาล้างทำความสะอาด วิธีการทำความสะอาดหัวทิป ยิงน้ำทิ้งทั้งสองด้านเพื่อทำความสะอาด ถอดทิปการ์ดและไส้กรองออกมาล้าง และใช้แปรงขนอ่อนขัดให้สะอาด ทำการเช็ดทำความสะอาดเครื่องให้แห้งก่อนการเก็บ